กิจกรรม Iconic ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันมีการ์ดดีๆเยอะแต่แต่แต่ก็ทุกคนก็เปิดได้แบบได้ตัวไม่กี่ไม่กี่บาทอะเออเราก็เล่นๆกันขำๆแล้วกันเนาะ จะได้เงินสักเท่าไหร่ก่อน หนึ่งสี่ สองสี่ สี่หมื่นสี่ได้มาสี่หมื่นสี่ครับ ก็สวยดีนะสี่หมื่นสี่เอ้ยมามามาถ้าไม่ได้เลวานถือว่าเกลือ ซึ่งก็ไม่น่าได้หรอกผมไม่เห็นมีใครเปิดได้เลย กองเต้ฮาคิมี่วนๆอยู่อย่างเงี้ย เจ้าคอนเซโลอย่างเงี้ย โห นี่คุณจะใส่เพิ่มเหรอมาเล่นกิจกรรมใหม่แล้วเนี่ยสามถึงแปดไปเลยไปทีละใบเพราะว่าใส่ไปเยอะ เอ้าเดินมาอย่างนี้ไม่ต้องดูครับถ้าเดินมากดข้าม วิ่งมาครับ วี ดี อาร์ เบอร์สี่ บราซิล ดันเต้ ห้าครับผม วี ดี อาร์ สามสาม สเปนกองหลังใครวะ ลาบิโอ จริงๆถ้ามองแค่มูลค่าเงินผมว่าโอเคนะกิจกรรมเนี้ย ถ้ามองแค่มูลค่าเงินนะถ้าไปหวังว่าจะได้ตัวแสนล้านผมว่าเขาไม่ปล่อยให้เราหรอกมั้ง ควาเลสมาอันนี้ก็ออกบ่อยแต่ซองสามถึงแปดได้แปดผมว่าก็ก็ก็ดีมากแล้วนะ <laughs> ซองสามถึงแปดมันแบบอืม คุณเขาไม่เดินมาก็ดีแค่ไหนแล้วบา บากายโยโก เดินครับข้ามสุดท้ายฮะ ใครวะ ยิ้มแฉ่งแห่ไอคอนร้อยหกดีกว่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอคอนร้อยหกอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วทุกทีมันก็ไม่ค่อยได้อะไรดีอ่ะโอ้โหตกใจปีแรดแวบแรกนึกว่าซีดาน เบอร์สิบครับ อังกฤษครับ กองหน้าครับลินิเกอร์ อืม เยี่ยม จำได้แม้กระทั่งรูปหน้า อันนี้การันตีแปะแน่นอนใครๆเขาได้แต่ปี สิบเก้า ยู ใช่ไหมผมอยากได้ แอล เอช กับ ยี่สิบ ยู มากกว่าและเขาก็คือปีเป็นสเปอร์ครับเกาหลีใต้ซอนซอนแปด ซี เอฟ ปีอะไร แอล เอช เหรอ สิบเก้าว่ะ อู้ อู้ คำถามคือมันขายไม่ออกจริงๆมันดีนะแต่ว่ามันแบบมันขายไม่ออกว่ะขออีกใบครับมา เฮ้ย บาร์เซโลนาเบอร์เก้า เบสเวดเหรอ ปีอะไรอ่ะ ยี่สิบครับ เจ็ดพัน ซี อาร์ เซเว่น เบคแฮมไปลูนี่เก้า ไม่มีปะ เลวานมีปะวะ เออโอเค ได้อยู่ตอนแรกผมว่าร้อยสิบราคา ห้าพัน ก็ว่าถูกแล้วนะนี่ร้อยสิบเหลือ สามพัน แล้ววะ หืมหืม วิดีเหรอโอ้ว้าว นี่ก็ไปใช้งานได้ เก้าสิบหกแปดครับจะไปหวังอะไรได้แต่ไม่น่าเชื่อครับยี่สิบเอ็ด ที วาย มียี่สิบสอง ที วาย มา เฮ้ยกัปตันว่ะโกอังกฤษ ดี ซี แมน เท่าไหร่ เจ็ดเฮ้ย การ์ดเติมเงินการ์ดเติมเงิน อันนี้สามถึงแปดไปสามถึงแปดแม่งลุ้นยากไปแต่ซองสวย ซองสวย มีลุ้น อุ้ย อี ที บี ว่ะ ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้บ้า โอ้ my god อะไรวะเนี่ย สองสามหนึ่งแปดพลังเก้าสามบวกได้ร้อยสิบแปดบ้าแล้ว มึงบ้าแล้ว อีกใบหนึ่งก็จริงๆก็ยังอยากได้นะ เอามาอีกเอาแปดซ้ำสองอันเนี่ยเอาให้มันแบบระเบิดระเบ้อไปเลยไปเลย เดินมาเลย แต่ก็ยังเป็น บี ที บี ครับ ไม่เหอะ ไม่เหอะตกใจให้แบบให้นิติขึ้นมาด่าเลย ยี่สิบเอ็ดครับปีดีแล้วครับสตาร์ทมาดีครับเวลครับเบลไม่ใช่ใครวะ มอเรล สักทีเหอะอานายอ่ะหนึ่งในยี่สิบแปด เฮ้ยเฮ้ย ดึงกลับ <laughs> ดึงกลับไม่ใช่แล้ว ซานเชสมาอีกทีดิเบอร์สิบ ชืด ดินโยเหรอ เค เคดินโย น้องๆเชื่อไหมผมคิดว่าเราคงไม่ได้แปดพลังร้อยสิบแปดอะไรอย่างงี้แล้วอะในใจลึกๆนะถ้าตามความเป็นจริงแล้วอะผมมองว่ามันแบบมันมันคงไม่ได้จะโชคดีอะไรอย่างนั้นหรอก เอ็ม ซี เวอร์สิ ออริเกตฟิโก้ป่ะไม่ใช่เดโก้เหรอใครวะ มาเอามาอีกเอามาอีกสิบสี่ ไม่รู้จักดีอาร์เหรอแปด โอ้ย สวยยี่สิบเอ็ดครับ ทีมชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และก็ได้ร้อยสิบเอ็ดมาอีกหนึ่งตัวครับ วิทยาครับ ลูนี่ลูนี่โอ้ เนี่ยใส่เขาใส่ลูนี่เข้ามายังวะเอาจริง ยักษ์นี่เข้ามา แวะมาเยี่ยมกูบ่อยจังเลย ปีอัพครับเบอร์สิบแปดสเปน แบ็กซ้ายบนเบอร์นาร์ดแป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 ด ยี่สิบเอ็ดปีสวยแล้วยี่สิบ อิตาลี ฮะฮะฮะ อ๋ออ่านไม่ออก <laughs> ดีวาโควิด ร้อยเจ็ดบาท อี บี เอส ครับเบอร์สองครับแค่เบอร์สองก็ไม่รู้แล้วว่าใครครับ แค่เบอร์สองก็งงแล้วเบอร์สองใครวะ จบแล้ว เวลตัวเดิมไม่ใช่โอ้โหมาทั้งคู่ ไก่เชสเตอร์ร้อยสิบห้าครับผม ถือว่าปิดท้ายได้โอเคนะพลังร้อยสิบห้าราคา แปดหมื่นหกพัน ก็ก็น่าจะพอขายได้นะ เออทำฟูลเวลไหมครับไม่ทำ <laughs> กูไม่ทำ